โมดนำเสนอรูปเป็นหยังอะน่ะ
แม่เมื่อยบะ
เมื่อย เช็ดเหือให้แม่แน่ เร็ว อ่ะเอาเสื้อเช็ดให้นะ
เป็นหยังไปใส่ เฮ็ดดีๆในส่งจ้ะนะ ไปใส่ ไปไหนคะ ไปไหนคะ
โอ้ยเหยียบปัก
นั่น
เออ เหยียบปักกู
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฮ็ดดีๆ สวัสดีค่ะก่อน เร็ว หมด ไปใส่ มีหนอนเด้อ
หนอนเด้อ
หนอนเด้ออืม ไปไหนคะ ไปไหนคะ เสียงอะไร
ห่านวะ
เอียงวะ
ห่าน
ห่านลงหน้าเหรอพันเดนห่าน เอิ้นดู
ห่าน มาพี่
เอา ป้าอย่างมาจนสีสุดแล้ว จังแม่นดุเนาะ
มาไม่มวยปะ
ปะไปทางไหน ไปทางไหน พี่เหรอวะ เข้าทางนี้บ่แม่นบ่
อืม
โอ้ย คือพาเขาไปทางนั้นซะ เฮลโลหน่อย เฮลโลนี่ดู เออเฮลโลบ่เฮลโลนำ ผู้ไม่ห่านเมื่อแล้ว เอ้าไม่เห็นมาต้องคอยเห็นหยัง นั่นนั่นนั่น ผู้ไม่ห่านเมื่อเหรอ
มา
บ๊ายบาย <laughs>
กินแล้ว
ไปสิไปหาไผ ไปหาหมูนไป
ละบง
โมนเฮ็ดหยัง
เฮีย
ฮะ
กวด
ฮะ โมนเฮ็ดหยังอ่ะน่ะ
อินมา
เออย่างไปก่อน
ไป
ไปใส่ กามานี่เด้ย่างดีๆได้กิ้งกระลอกกระลอกลงไหน
ลักลัก
<laughs> เห็นอย่างนะ กิ้งกระลอกกระลอกลงไหนหมด
มา
เฮ็ดหยังไหม ถามดู ได้อยู่บ่ โอ้ สวัสดีค่ะหน่อย จะทำอะไร โหจกเลย เอาไข่หมกบ่ เป็นอย่างนั้นน่ะนะดำๆนี่คืออย่างนะ
ไข่มุกเจ
เอ อไข่อย่างนะ
ไข่มุก
เออ ว่าเป็นซีบรอบหาก็ได้เนาะ
แม่ได้บ้า
<laughs> ถามแนวใหม่เนี่ย ถามแนวใหม่เนี่ยถามม่วนแนวใหม่เนี่ย มาจะเอาให้กิน อืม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 หมด กิ่งกรอกกรอกลงไหน
อะไรอะไร
กรอก อย่างนะ
อะไร
กิ่งกรอกกรอกลงไหน โบมันสิตกน้ำจะเอานี่ให้กินนี่กินอยู่บ่ เบิ้งสิเอาให้นี่ หันหน้าหากล้องดู สวัสดีดู
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เอาเต้า
โอ้ย หันหน้าหากล้องบอกกับกล้องดู
ค่ะ
ค่ะ เอา บอกนำกล้องดูถามดู
ค่ะ
ให้ถามให้ถามอย่างก็ได้ บอกดูถามม่วนดู ถามอีแม่ดู
แม่ไม่ใช่
ลูกเขียด
กูก็เครียด
อย่างนะ สอนอย่างนะ
น่ะ ลอย
ลอยน้ำบ่ อยากลงบ่ เป็นหยัง
ตรงถ้าเป็นวัด
เป็นวาดบ่ โอ้ เว้าเว้าท่านผู้ชมเว้าดู เว้าท่านผู้ชมก่อน เว้าท่านผู้ชมก่อน เร็ว
อ่ะ แม่แอมอีอีอะ
ว่าอย่างนะ
อีอะ
อ่า
อีตับ
มันสิกิ้งกระลอกกระลอกลงอ่ะ
ตับ
มันยังไง ถามดู ไม่ มันสีตก สีลงไปใส่
หมุน
บ้าบ่มันสีจมน้ำอ่ะ อุ้ย <laughs> บายบายก่อนสะ บายบายก่อน
ตับ
ฮั่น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 
ตับแม่
อ้าวจับ โอ้ย ลงเองบัดเนี้ย
ขา
โอ้ยจังแมน ฮั่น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 
เอาตับโยนก่อน
มันสีโต๊ะหันโมดยา จังแมนเก่งดอก โอ้ยเนาะ ไปใส่ก็อยากไปน้ำอะ หันหากล้องก่อน บายบายก่อนสิปิดคลิปแล้ว หมดบายบายก่อน
บ๊ายบาย
เฮ้แบบนี้ กดไลค์กดไลค์เนี่ยหมด หมดโฟร์โมด โฟร์โมด กดไลค์ก่อน
ปุ
กดไลค์
ตุ ปุโทหา
แบบนี้
น้ำมันกดไปถึงที่ค่ะ
เจ้าหาไหนโทรหาเขานะ
โทรหาพวยเลย
โทรหาไอ้หนุ่มผู้ โอ้ย สาว กดไลค์ก่อน กดไลค์ subscribe subscribe ก่อนเร็ว
เอามา
โว้ ไม่ ให้แท้ ตกกี่ดอก
กูเกลียด
ฮะเบิ่งเขียดเบิ่งเขียดดู สอนมาเบิ่งดูไหม
มึงเกลียด
ไม่ไม่
ยังไม่ได้บอก
ฮะ
ยังไม่ได้บอก
คนนี่แล้วสิตกบัดนี้นะ
เกลียด
มันสิพลาดยีดอกมด
สิตกน้ำลูก
เกลียดคุณ
ป้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เป็นตาขี้เดียดแท้
อาหารแรงวันนี้ของโฟร์โมส
โมดนำเสนอรูปเป็นยังไงน่ะ
แม่เมื่อยบะ
เมื่อย เช็ดเหือให้แม่หน่อย เร็ว อ่ะเอาเสื้อเช็ดให้นะ เอามือน่ะเช็ดให้แม่หน่อย ทางนี้นะ เมื่อยเด้ อืม โทรศัพท์แม่อีโต๊ะยับขึ้นไปอีก ยับขึ้นไป
ใส่
มึงดูดิเอ็นน้องเห็ดขวัญมึงหน่อยเด้อ
ปลา
อาหารแรงวันนี้อาหารแซ่บอีสาน อาหารแรงพ่อมดมัน
<laughs> อาหารแรงจะบ่หมดนี่นะ จะกินอยู่บ่หมด
จ้ำมันแล้วมันจ้ำมัน
เฮ็ดเมนูหยังกิน
แกงสิ
ปลาโถ ใส่หันมาดู
อาหารแรงพ่อมดวันนี้
ขวามมาดูขวามมาเบิ่งดู อ๋อ ว้าว
เย่
อาหารแรงพ่อมดวันนี้อะไรไหม
เย่พี่สั่ง
ฮัลโหล พวกคน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
โล โล
บ๊ายบาย
หลับ
โว้ย
ตับเดา
มันนึกมาแล้วนะ
โอ้ย
โอ้ยเอิ้นไปเบิด ฮั่นฮั่นฮั่น
ไปมือก่อน
ไปน้ำแน่ รถมาแล้ว
โอ้ยไปลูกเอ้ยเขาเห็นไหม ยึดแล้วแล้วรถยนต์นั่นน่ะ
นี่เด้ เนาะหูจักอยู่เนาะ เดินเดินเดิน
โดน
เดินและเดิน
สั้นหู
เดินและเดิน โอ้ อุ้ยน้ำป๊อก รถไหนเบิ่งรถก่อน ไปเลย ไปทางไหน
ไปทางนี้ ไม่งามเลย
ยังเรียกรถสิมา
ป้า
มีอย่างนะ ว่าอย่างบางอย่างเนี่ย ไปเร็วๆ โอ้ย
เจน มาแล้ว อ้าวยายมัวละ
ย่านเห็นหยัง
ฉันมัว
บ่ต้องย่านไปโลด ไปหาหมูหูปะ ไปได้ไหม เอาสิไปใส่
เขียด เขียดหมู
โอ้ยหนอรถมา เฮ้ย เดินเร็วแท้ไหม ย่าง เบิ่งรถก่อนเด้อย่างออก ค่อยๆย่างออก เอ้า เบิ่งรถ
ปัดตุ ปัดติตุ ปัดติตุ
โอ้ยแตนแตนแตนหมด โอ้ยบ่กล้าไป ยันแตนตอด เออ
จับดอก ลงมาก่อน
น้องเฮ็ดอันคู่ขวางเลยเหรอ
บายบายดู บายบายเนี่ยสิปีคลิปแล้ว หมดบายบายก่อน บ่สนใจเลย
โมง และ
หันหันหัน หันหันหัน
อืมปิดไป
เบิ้งแตนสิตอดนี่ ยืนอยู่นี่แหละ
จับ